จากภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอเสียงกรี๊ดสักทีสิ โอ้โห เรียกว่าวันนี้คนมาตอบรับกันแบบคับคั่งทีเดียวนะฮะกับภาพยนตร์ของเรานะครับซึ่งตอนนี้มาเร็วมากเลยต้องถามพี่เต๋อก่อนเลยนะครับพี่เต๋อครับเป็นไงบ้างครับกระแสตอบรับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเรียกว่าฉายมา
ดี
อาทิตย์กว่าๆแล้ว
อยากตอบมากเลยไม่รู้จะตอบก่อนก็โอเคครับดีครับดีครับทะยานสู่ 80 ล้านอยู่ตอนนี้
ใช่แล้วนะฮะ
ครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับ
ใช่แล้วนะครับเรียกว่าหลายคนเนี่ยเรียกว่ารอรู้แน่นอน100 ล้านแน่นอนนะครับ
พยายามครับ
<laughs> ตอนนี้พี่เต๋อก็เรียกว่าตัดผมทรงใหม่ต้อนรับกันเลย
ทรงเก่าทรงเก่า
<laughs> อย่าบอกพี่เต๋อว่าน่ารักอ่ะ
ครับขอบคุณครับ
นะฮะน่ารักมากเลยนะครับนี่นะต่อไปมาถึงพระเอกของเราบ้างนะครับเรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์ที่งานยุ่งที่สุดในประเทศเลย
ครับผม
กับบทบาทของยุ่นนะพี่ซันนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ
บทบาทของยุ่นเป็นไงบ้างครับกับเรื่องนี้
ก็ดีครับก็เป็นฟรีแลนซ์ครับ
ยากไหม
ไม่ยากครับเก่ง
เก่ง
ครับผม
<laughs> โอ้ชอบตรงนี้แหละชอบตรงนี้ที่เป็นคนถ่อมตัวนะฮะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ทำงานกับพี่เต๋อเป็นไงบ้างครับกับผู้กำกับของเรา
จะมองอย่างนี้ได้ไหมหันไป
เดี๋ยวพี่ใหม่ต้องมองไงน้องใหม่เนาะ
ครับ ครับ
เป็นไงครับ
ร่วมงานผู้กำกับดีครับผมก็ดูผู้กำกับสิครับ
เป็นไงฮะ
ดีครับผมเห็นก็มีเราขึ้นมาก่อนเห็นก็มีความสุขแล้วครับผม
<laughs> ดีนะ ใช่แล้วนะฮะน่ารักมาก
ครับผม วันหลังถ้าตัดหมาเต๋อต้องไว้หนวด ไว้พร้อมกันไม่ได้ ขึ้นมาก่อนขึ้นมา
โอ้ยอย่าแซ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
วผู้กำกับเราเยอะนะฮะอ้าวมาถึงนางเอกของเราบ้างครับคุณใหม่ครับได้ข่าวว่าการแสดงเรื่องนี้นี่ยากที่สุดเลยตั้งแต่แสดงมาเป็นไงบ้างครับ
ครับ
ยากค่ะ ปกติเป็นผีง่ายกว่าค่ะแล้วพอ
<laughs> เป็นนางหน้าง่ายกว่าใช่ไหม
ปกติแล้วมัน เออ
เป็นคนจริงจังมากครับพี่
ค่ะ
รู้ครับทราบครับ
ก็ยากมากค่ะ
ยากมากเนาะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนี่คือผมในแสดงของในฐานะคนไปดูนะคุณใหม่คุณซันนี่เล่นดีมากคือเล่นแบบเป็นชีวิตจริงเลยอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะก็ตั้งใจพยายามให้เป็นแบบนั้นนะคะ
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับแล้วเป็นไงครับทำงานกับผู้กำกับพี่เต๋อเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีมากๆเลยค่ะ พี่เต๋อแบบ เปิดโลกใหม่ในการแสดงของใหม่เลยค่ะ เพราะว่าใหม่ไม่เคย acting อะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับดูเป็นธรรมชาติมากนะครับแล้วก็สวยมากๆด้วยบอกถึงหน้าสดๆสวยมาก
ค่ะ โตมากนะคะ
<laughs> มาถึงน้องคนเล็กของเรานะครับน้องวีของเราแล้วบทเป็นเก๋
ค่ะ เจ๋ ใช่ค่ะ
ต้องปะทะคารมกับพี่ซันนี่ตลอดเลยยุ่นตลอดเรื่องเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็สนุกดีค่ะได้ทำงานกับพี่ซันนี่พี่เต๋ออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ เวิร์กช็อปกันมา
หลายๆคนในพันทิปชมมากว่าแสดงดีมากเพราะว่าแสดงเหมือนแบบเป็นคนจิกงานอะไรแบบโอ้โห แสดงดีมากเรื่องนี้
ต้องยกเครดิตให้พี่เต๋อนะคะ ที่กำกับมาให้เป็นไปทางงานนี้
ใช่ครับ และนอกจากน้องวีเราจะรับบทนะครับเป็นนักแสดงแล้วเป็นเจแล้ว ยังมีหน้าที่นะครับเป็นนักร้องอีกด้วยในเรื่องนี้คือร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงที่แบบโอ้โหจะบอกว่าฟังแล้ว feel good มากๆใช่ไหมฮะอยากให้ร้องให้แบบแฟนคลับได้ฟังหน่อยกับเพลงนี้เดี๋ยวผมจะเป็นสแตมป์ดีไหม
ท่อนหนึ่ง
<laughs> ผมเป็นสแตมป์พอได้ไหมอ่ะ
ลองดู
น้องวีผมให้น้องวีร้องคนเดียวดีกว่าอ่ะพร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
This is the vacation time.
ครับ
เวลานี้ฉันมี ความหมา
เย้เย้
ย เย้วันนี้
ประมาณนี้ปรบมือหน่อยครับโอ้ น่ารักมากเลยครับและแอบถามนิดนึงครับว่าได้รับ feedback ยังไงบ้างครับ คุณซันนี่ครับ feedback เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้กับรับบทเป็นยุ่นรับเป็นไงบ้างครับ feedback
ก็ดีครับผม
ก็ดี
ก็ดีก็ดีเห็นคนไปดูเยอะๆ
ชอบพี่ซันนี่มาก
ก็ดีใจแล้วครับผม
นะ
อันนี้ไม่ดังขึ้นด้วย
ดังขึ้นแล้วครับ
ไม่ดังขึ้นแล้วโอเค
ขึ้นเยอะเลย
ขอบคุณเครื่องเสียงด้วยนะครับขอบคุณทีมงานด้วยนะครับผม ครับผมผมได้พูดให้ยุงฟังอยู่เมื่อกี้ครับผมขอบคุณครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับดีครับผมดีครับผม
feedback ดีเรื่องนี้เนาะก็
ดีครับผมดีมากครับผม
ได้ข่าวมีคนแซวเยอะเลยเรื่องหุ่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เรื่อง ใช่ครับผม เขาอยู่แล้วเราต้องเล่นเป็นคนเราต้องเล่นเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วครับผม
<laughs> ใช่
ถ้าผมเล่นเป็นนักกล้ามผมจะเบ่งผมจะทำกล้ามมาเบ่งกล้ามให้โชว์หน้ากระจก
จริงจะตบมือหน่อยจริงๆเพราะว่าพี่ซันนี่เนี่ยคือรับบทไหนก็จะเป็นแบบนั้นเลย
ครับผม ครับ ครับ
นะครับหล่อกล้ามอ้วนอะไรมาผ่านมาหมดแล้ว
ครับผม
นะอ่ะมาถึง
ธรรมดาครับ
คุณใหม่บ้างนะครับ feedback
เรื่องหุ่นอีกเหรอคะ
<laughs> อ่ะน้องใหม่นะครับ feedback เป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
ดีค่ะก็ เวลา
มีใครแบบอยากให้ไปตรวจโรคเลยบ้างไหม
เดินเข้ามาบอกให้ตรวจคือแบบโอ้ใหม่เป็นนักแสดงค่ะใหม่ไม่เป็นหมออะไรเงี้ยค่ะก็ประมาณนั้นแต่ว่าก็มีคนเรียกหมออินนะ
ใช่ไหมแบบเขาอิน นะครับผมเห็นนี่อยากจะป่วยเลยอ่ะ
โอ้
อย่างนี้เลยนะอยากให้คุณหมอตรวจเลยอ่ะแล้วน้องวีนะครับ
ค่ะ
feedback เป็นไงบ้างเรื่องนี้
ค่ะก็ดีค่ะ ทุกคนก็บอกว่าชอบหนังมาก แล้วก็นักแสดงแสดงดีอะไรประมาณนี้ก็ดีใจ
ใช่แล้วนะครับเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่ารักอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับเรียกว่าวงการฟรีแลนซ์มันน่ารักนะอยากบอกนะครับแล้ววันนี้เรามีกิจกรรมด้วยนะครับนอกจากนักแสดงมาโปรโมทแล้วเรายังมีเสื้อโปสเตอร์รวมถึงหนังการ์ตูนเรื่องฟรีแลนซ์มาแจกกับผู้ชมด้วยนี่ใครอยากได้บ้างยกมือหน่อย โอ้โห เนี่ยฮะเดี๋ยวเราแจกกันเลยง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวจะให้นักแสดงเราเป็นคนถามแล้วกันนะครับ นี่นักแสดงจะมีคำถามอยู่แล้วนะครับใครตอบได้เดี๋ยวพี่จะบอกกติกานะว่าจะให้ทำยังไงเพราะว่าคนมาตอบรับนะครับกับนักแสดงกับภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์เรื่องนี้เยอะมากๆเลยนะครับ มาคนแรกเลยนะฮะพี่ซันนี่เราถามก่อนเลยดีกว่า
ครับผมแล้วค่อยเรียกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมคำถามนะครับ ยุ่นในภาพยนตร์ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรับหมอชื่อจริงชื่อว่าอะไร ครับผม
เดี๋ยวกันนะก่อนใครจะตอบนะครับให้กระโดดสูงที่สุดครับโอ้โห น่าจะเป็นคนใส่แว่นไหมครับ
ได้
ขนาดผมอยู่พระราม2นะครับเธออยู่บางกะปิผมยังเห็น
ครับ อืม
เธอกระโดดได้สูงจริงๆอ่ะ มาเลยครับมาตอบใกล้ๆเลยครับ นี่นะฮะโอ้โหรู้สึกว่าจะเป็นแฟนคลับอีกด้วยแล้วก็ชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วด้วย ยุ่นในภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์ของเรานะครับชื่อจริงชื่อว่าอะไรฮะ อัศนัยเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับผม
ถูกต้องโอ้โหเดี๋ยวรับจากมือนะได้ครับมาเลยครับ
เย้
นี่ได้รับจากมือคุณใหม่เลยนะฮะ บอกคนเดียวนะครับว่าคนเดียวก็เต็มเวทีแล้วพอขึ้นมา อบอุ่นจริงๆ
เดี๋ยว เวทีมัน
เรามีคำถามอีกนะครับ โอเคครับมาคำถามที่2เลยนะครับเดี๋ยวให้น้องใหม่เป็นคนถามแล้วกันเนาะ น้องใหม่เป็นคนถามแล้วกันนะครับ เลือกคำถามเลยครับชอบอันไหนเลือกถามได้เลย
อ๋อค่ะ หมออิมค่ะมีฮะ เออโอเค
ถามเลยก็ได้
หมออิมค่ะในเรื่องจะมีสี่ข้อที่ให้คนป่วยทำค่ะ
ให้ยุ่นนะเนาะ
ใช่ให้ยุ่นทำอะค่ะก็มีอะไรบ้าง
ใครตอบได้บ้างครับ
เอาข้อเดียวก่อนก็ได้ข้อเดียวก่อนก็ได้
เอาข้อเดียวก่อนได้นะอ่ะเจอน้องแสดงคนนี้เนาะคนนี้นะครับมาเลยใครที่ชมแล้วต้องตอบได้นะให้ตอบสัก2ข้อไหมน้องใหม่เนาะ ให้
ได้สี่ข้อ
สี่ข้อเลยโอ้โหสุดยอดอ่ะข้อแรก
พอแล้ว
ให้นอนก่อนให้นอน3 ทุ่ม
ให้นอน3 ทุ่ม
แล้วก็ให้ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ห้ามกินอาหารทะเล
ห้ามกินอาหารทะเล
แล้วก็กินยา
แล้วก็กินยา
ที่หมอให้
คุณหมอครับถูกไหมครับ
อะไรดีกว่าค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกต้องโอ้โห หมออิมบอกเลยว่าถูกนะฮะเก่งมาก ครบ4ข้อเลยนะฮะ เก่ง รูปกับนักแสดงหน่อยนะฮะเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะครับต้องชมภาพยนตร์เรื่องนี้เท่านั้นถึงจะตอบได้นะครับใครยังไม่ชมรีบซื้อตั๋วเข้าไปชมด่วนเลยนะครับกับภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดตอนนี้เลยนะครับตอนนี้ก้าวสู่80 ล้านแล้วด้วยนะครับ ขอกล้องตัวเองด้วยนะฮะ
มานะคะ
โอเคครับต่อไปให้น้องวีของเราถามบ้างครับ
อ๋อมีอันนี้แล้วกันเพลงประกอบภาพยนตร์ชื่ออะไรคะ เห็นทางนี้เร็วมากมือ
คนไหนน้องวีคนนี้ใช่ไหมเสื้อดำใช่ไหมลูกใช่ไหมคนไหนฮะ
ไม่คนที่อยู่หลังป้าย
เขาอยู่หลังป้ายพี่ใหม่นะฮะคนนั้นเลยเสื้อเทานะฮะ เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่าอะไรจะบอกว่าง่ายมากเพราะว่าตอนนี้เปิดไปช่องไหนก็ได้ยิน นะ
Vacation Time ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะถูกต้องโอ้โห
ใช่ค่ะขึ้นมาเลยค่ะ
เมื่อกี้น้องวีเพิ่งร้องไปด้วยนะ ถ่ายรูปหน่อยฮะ แหม แฟนๆน่ารักมากเลยนะฮะ โอเคให้พี่เต๋อถามบ้างดีกว่า พี่เต๋อถามให้ ถามให้พี่เต๋อถามดีกว่าถามอะไร อันนั้นแต่พี่เต๋อก็ได้
คำถามยากให้ผมถาม คำถามต่อไปคือ รหัส Wi-Fi วัดแก้วกิ่งกุฏิหนึ่งคืออะไรครับ
อ้าวใครดูต้องตอบได้แน่นอนเป็น password นะ
password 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 นะ password
ฉากนั้นฮามากจริง peak จริงๆน้องคนนี้นะฮะ
ให้น้องคนนี้ยกอ่ะเนี่ยน้องอ้วนๆเนี่ย
โอเค <laughs>
ทำไม
พี่ตาม
ฮะ
น้องเขาเรียกว่าติดมันนิดๆ
เดี๋ยว
<laughs> ใจร้ายมากเลย
ผมลงแล้วตอนนี้ผมทำอะไรไม่ถูกเลย
อ๋อล้อเล่น มาเลยครับมาเลยลูกอยู่ไหนแล้วน้องไปไหนล่ะ
อ้าวหาย
อายแล้วโอ้มาเลยครับน่ารักมาก
มาแล้ว ผมไม่โผล่
น้องเขาอวบอวบ อย่างนี้ก็เรียกว่าติดมันนิดๆกินอร่อย
อ้วก
ครับ
นี่นะ
เดี๋ยวนะ
จะบอกว่าคำถามนี้ยากมากนะ
ครับ น้องออยน้องออยใช่ไหมออย
อ่ะ
อะไรนะครับ
ตอบกับไมค์เลยลูก
ชมพูทวีป 79โอเค
ชมพูทวีป 79ถูกต้องโอ้โหจะบอกว่าเก่งมากเลยนะ
ถูกครับ
อย่าลืมนะครับไปวัดกิ่งแก้วอย่าลืมขอ Wi-Fi กับหลวงพ่อกันด้วยวัดแก้วกิ่ง ครับยินดีด้วยนะครับแหมเก่งจริงๆครับคำถามนี้
ได้ของบ้านแถวนี้เหรอบ้านแถวนี้ โอเค
<laughs> เดี๋ยวเราคำถามสุดท้ายง่ายมากเลยนะครับ ถามเพื่อกับท่านใดนะครับที่มีตั๋วชมภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์นะครับมากที่สุดใครมีมากที่สุดครับมาโชว์เลย5 ใบ ใครมีมากกว่า5 ใบครับ5 ใบตอนนี้มากที่สุดคือ5 ใบนะครับใครมีตั๋วติดกันของวันนี้เท่านั้นด้วยนะของที่นี่เท่านั้นด้วยนะ
มีไหมมีเกิน5
ตอนนี้
ใบไหม
5 ใบไหมครับ
เอาไม่ใช่เรื่องนี้เหรอ
<laughs> เอาเรื่องนี้
อ๋อคนละวันเหรอเขามีคนละวัน
คนละวันได้ไหม คนละวันได้แต่ขอเป็นของที่นี่ โอเคโอเคมีใครเกิน5 ใบไหมครับอยากรู้
มีอีกไหมไปซื้อได้นะรอ
ไปซื้อรอนะ <laughs> เดี๋ยวน้องใหม่รอปูเสือรอเลย บางที่เนี่ย50ที่นั่งติดกันมีมาแล้ว
ใช่ค่ะที่ไหนอะ
ใช่ใช่ <laughs> น้องใหม่นี่มากหน้ากันนะ
อ๋อมีใช่ไหมคะโอเค
<laughs> อ่ะมาเลยครับ5 ใบเสียงปรบมือหน่อย จะบอกว่า5 ใบนี่ดูกันแบบอบอุ่นเลยนะ
ได้เยอะมากเลยบางวันได้เยอะกว่าคนอื่นอีกอ่ะ
อ๋อ ใช่เพราะว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของภาพยนตร์ของเรานะฮะอย่าลืมครับใครที่ยังไม่ได้ชมต้องชมนะผมบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดีที่สุดนะครับอีกหนึ่งเรื่องเลยของ GTH นะครับผมกล้ายืนยันเลยนะฮะเอาถ่ายรูปหน่อย โอ้โหดูคนเดียว5 ใบ โอ้โหหรอโอ้โห ว่างๆชวนพี่ด้วยนะ ถ้าดูคนเดียว5 ใบ บางคนก็ดูแบบซ้ำไงบางคนนะ หลายๆคนแบบดูซ้ำดูแล้วแบบมีความสุขนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้เราก็จะให้นักแสดงของเรานะครับได้ถ่ายรูปกับแฟนคลับทุกคนเลยนะฮะแบบมากันเยอะมากมายเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันแบบเซลฟี่แบบนี้มาเลยนะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้
ตรงนี้เข้ามานี่แล้วเดี๋ยวมองไม่เห็นนะ
เข้ามาครับ
เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว
จะได้เห็นภาพกันเดี๋ยวเราจะลงนะครับ
ตรงนั้นมองไม่เห็นนะ
ตรงนั้นมองไม่เห็นนะขยับตรงนี้แล้ว
กลางแล้วเดี๋ยวมากลางเดี๋ยวมากลางกลาง
ขยับมานะฮะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันพร้อมกันนะฮะ อย่าลืมนะครับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ชมครับกับภาพยนตร์ฟรีแลนซ์นะครับซื้อตั๋วได้เลยนะครับรับรองดูแล้วคุณจะมีความสุขแน่นอนนะฮะ
เซลฟี่กันดีกว่า
<laughs> โอเคครับ และสำหรับท่านใดที่มีโปสเตอร์นะครับเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ต่อคิวด้านนี้เลยนะครับมาด้านนี้เลย
ดูแล้วชอบฝากบอกเพื่อนไปดูด้วยครับ ไปดูด้วยกันเยอะๆ ตอนนี้ยังเข้าโรงมากมาย ดูง่ายครับ
ใช่ครับดูได้เลยนะครับพี่ซันนี่ครับฝากอะไรหน่อยครับ
ผมก็ขอบคุณสำหรับคนที่ไปดูมาแล้วนะครับผมก็คนที่ยังไม่ดูก็ไปดูนะครับผมขอบคุณครับ
นี่ครับน้องใหม่ครับฝากเลยหน่อยฮะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไปดูกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับน้องวีครับฝากอะไรหน่อยครับ
ค่ะก็ขอบคุณเหมือนทุกคน <laughs> ขอบคุณที่ไปดูแล้วก็ใครยังไม่ไปดูก็ลองไปดูกันนะคะ อาจจะถูกใจก็ได้
ใช่แล้วอย่าลืมโหลดเพลงมาฟังกันด้วยนะ เพลงเพราะมากๆใช่ครับเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวให้แสดงเราเซ็นลายเซ็นนะครับให้กับ
ใช่ใช่
ทุกท่านนะครับที่มี